สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลเด้อจ้ะ
ไปตรงไหนก็เจอกัน อุ๊ย ชุดนี้สวยจังเลย
ขอบคุณค่ะ จะเอาไหม จะเอาให้ใส่ ถ้าใส่ได้ นางรำคือบ่รำมื้อนี้
อ๋อ พอดีว่าหางเครื่องไม่พร้อม
เออ หางเครื่องไม่พร้อม ขนาดนี้ก็สวยแล้ว เจ้าสาวขนาดไหนคะ
เขาจ้างมาลำบ่แห้ง
เออ เขาจ้างมาลำบ่แห้ง หมู่จากลำ
ใจน้ำข่อยดู ข่อยเป็นนายหน้า ข่อยใจเป็นนายหน้า
อันนี้แห่เทียนเข้าพรรษาวัดป่าเทพประทานเนาะ ชื่อวัด
แหละเป็นเรื่องปกติ
อันนี้บ้านหนองไผ่ หมู่ 8 นะคะ อันนี้หมู่ 8 นะคะ โอ้
ได้ ได้ บ่เป็นหยัง มันลดได้อยู่
มาเบิ่งกล้องยายสมรก็ได้เด้อ ว่างามบ่
เอาเพียว
ๆ เอาเพียวๆ อ่ะ เอาไปอยู่ในช่องยูทูบนะคะ
แป๊บนึงนะ
ไลฟ์สดด้วย ยูทูบ
แป๊บด้วย ใหญ่ๆ หนูรถนั้นมันยังไม่มาหรอก มันไม่สามารถ มันดอก หวาน
โอ้ย one two three four
เดี๋ยวแป๊บ
แป๊บ แป๊บ รอแป๊บหนึ่ง สองแป๊บแล้ว
หนึ่ง
สอง สาม แป๊บ
อารมณ์พลนางรำแน่จ้า
นางรำมาเข้ากล้องหน่อย
ไปทางพุ่นบ่ค่ะ
ทางนี้มันบ่ย้อนแสง นี่ นี่
หันหน้ามาจังซี่นะ
นี่มันบ่ย้อนแสง เห็นบ่ หัน นู้นพุ่น
ทางนู้นแหละ ทางนู้นแหละ ได้เทียนด้วย แล้วก็หันหน้ามาฝั่งนี้
ย้อนแสงแล้วก็เทียนไม่ได้
จ้า เอาเลยค่ะ
จ้า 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 อันนั้นนางงาม
เอา ลำดับความสวย ผู้ใดงามอยู่ก่อน
ผู้ใดงามอยู่ก่อน อ้าว ลำดับความสวยนะคะ ตอนนี้ใครสวย ใครขี้เหร่ก็ดูตอนนี้แหละ
นางรำพร้อม นายเทียนพร้อมแม่นบ่ค่ะ
พร้อม หนึ่ง สอง แชะ หนึ่ง สอง แชะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอภาพนิ่งหน่อย เดี๋ยวหันหน้ามา ภาพนิ่ง ภาพนิ่ง
แถวจ้า แถวจ้า
เอาลำ ลำ มาบ่ทันเลย แม่ท่านน้องนายบ่มาส่งนี่ มาบ่ทันเลย เอฟซี มัวแต่ไปชาร์จแบตอยู่ ได้ยินเขาแห่มาฮอดวัดพอแห้ง
โอ้ย เด้ คนซื้อยา เอาไปยังตกรถอีอ้วน โอ้ อันมันลื่นนะ ตรงนั้นก็เห็นต้นสมบูรณ์นะ
อันนี้ผ้าไหมหรือผ้าลาว อ๋อ ว่าแต่ผ้าไหมบ้านเฮา สวย ผ้าลาวก็สวย
อันนี้ทะเบียนรถเด้อ ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถเด้อ สิออกวันที่เท่าไหร่ วันที่ 1 บ่ วันที่ 1 เด้อ นี่เอฟซี วันที่ 1 นะ
ให้ไปนะ ให้ไปนะ
เอายาทาไปลูกไป เอายาทา รถเขาเบรกแล้วเขาตกรถ เป็นหยัง อันเขาวัดกะเสีย มาพี้กะเสีย เครื่องไฟแหม อุ้ย สิได้ลำบ่น้อนี่ น้ำมันเบิด ผู้ใหญ่ตีเอ้ย ผู้ใหญ่ตี ไสล่ะ เมียผู้ใหญ่อยู่ไสล่ะ
เมียผู้ใหญ่อยู่โรงหมอ
เมียผู้ใหญ่ไปไสมื้อนี้คือบ่เห็น ผู้ใหญ่ขับรถแบบใดบ่เติมน้ำมัน อย่าหาเฮ็ดเด้อผู้ใหญ่เอ้ย เนี่ย ชุดนี่พิเศษกว่าหมู่นี่ ชุดนี่งามคักนี่
จ้า นี่มาหมู่ 12 ไปหม่องใดเครื่องเสียงพังหม่องนั้น
สู้นางรำบ่ไหวบ่
สู้นางรำบ่ไหว
อุ้ย งึดหลาย
มาเด้อสู ขอให้ไปถ่ายอยู่พุ่น มา มา
ไปไปไป อันนี้หมู่ 12 เด้นี่พี่น้อง นางนี่นางงามหมู่ 12 เอาล่ะ น้ำมันมันบ่มี มันสิได้เครื่องเสียงบ่ เครื่องเสียงก็บ่มี มันสิลำจังใด เออ
ยายยังสิได้ยุงขึ้นมากัดไว้เถอะวะ
ยุงหลายเด้อ วัดป่านี่ยุงหลายแฮง วัดป่ายุงเยอะนะคะ เอฟซีนะคะ สวัสดีค่ะ พามาบุญวัดที่ 4 เด้อนี่ โอ้ย วัดที่ 2 สี่หมู่บ้าน แต่ว่าวัดที่ 2 วัดป่าเทพประทานนะคะ พระครูทองคำนะคะ อยู่วัดนี้นะคะ
ลำจนบ่เหลือ
วัดบ้านยายเจ้าคณะตำบลนะคะ อยู่ประจำวัด เอาล่อนล่อน เอาล่อนล่อนไป เขาบ่มีเพลงให้ฮ้องเองก็ได้เนาะ เพราะว่าเครื่องเสียงมันตายแล้ว ผู้ใหญ่ตีมาบ่ได้ ผู้ใหญ่ตีบ่ได้เติมน้ำมัน อ้าว ผู้ใหญ่ตี คือมาซอยเข็นเราแน่ล่ะ
โอ้ย
เข็นรถมาติเนาะ
สี่แยก โอ้ ไปถ่ายอยู่สี่แยก เออ ถ่ายสี่แยก
อ๋อ
น้ำมันหมด
น้ำมันหมดกะ คือบ่เข็นซอยเล่า
บ่ น้ำมันเครื่องอะเสียงหมด
โอ้ น้ำมันเครื่องเสียงหมดแล้ว เสียงไหนที่ได้เปิด หน่อไม้วัดป่าหลายหลายเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวสิลืมดิ
หลวงพ่อขายลำมันด้วยเด้อ ถ้าลำใหญ่ๆ ลำ 30 บาท ลำละ 20 บาท 30 บาท ขายแต่ไม้ไผ่กับบ่ทนเอาแล้ว ชาวบ้านมาซื้อ เอฟซีเอ้ย ข่อยกำลังแต่สิอันนั้น หน่อไม้ไม่เห็นออกเลย บ่มีหน่อไม้เนาะ เออ หน่อไม้บ่ออกว่ะ ยุงลายมีแต่โตใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ยุงออกได้แต่บ่มักยุงนำ โอ้ย เครื่องเสียงมันเงียบ มันก็เลยเงียบ มีซีรีส์อยู่ บักข้อไงพุ่น บักข้อเต็มต้นอยู่พุ่น ทั้งเทิงหัวพุ่น เพลงบ่มีเด้อ เอฟซีครับ นางรำก็เลยบ่ได้รำ
ไปหลายลูก
ขาเมือผู้ใดน้อยไปส่งเฮาอันนี้ ตอนมาไอ้นาง โอ้ย ผู้ใดไปส่งป่าเนาะเมือ มาใกล้หนึ่งเด้อพี่น้อง วัดป่ากับวัดบ้าน ข้ามทุ่งนาพุ่นเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สมร ชาแนลด้วยเด้อจ้ะ เพลงก็บ่มีเด้อพี่น้องเอ้ยนั่น
ผ่ามันก็ลบออก เขามีถังขยะ
สวัสดีค่ะ
ถังขยะหนึ่ง
มาแห่เทียนเข้าพรรษาวัดบ้านหนองไผ่ยางเตี้ยนะคะ หนองไผ่ยางเตี้ยจ้า มันสะท้อนแสงไงเด้อพี่น้องเอ้ย ยุงก็หลายหลายเด้อ วัดป่ายุงหลายคักเด้อพี่น้อง วัดป่ายุงหลายแฮง